หม่ำข้าวแล้ว คนเก่งของเรา หม่ำข้าว อร่อยอ่ะลูก อร่อยเลยกินหมดเลยเหรอแป๊บเดียวเอง หนึ่งสลิงอ่ะ หนึ่งสลิงกินหมดแป๊บเดียวเองเหรอลูก เอ๊ะ อ๋อ อร่อยอ่ะลูกหม่ำข้าวอร่อยครับ อืมเมื่อกี้ป้อนยานะคะ ป้อนยาแล้วทีเนี้ยเขาแบบต่อต้านเหมือนกับว่ายาขมอ่ะยาเม็ดขมอ่ะ แล้วคุณหมอ เอ่อแม่เก่งก็เลยโทรปรึกษาคุณหมอนะคะเห็นเขาแบบหายใจทางปากคุณหมอว่าเขาอาจจะเป็นเพราะขมยาแล้วก็ต่อต้านประมาณนี้นะคะ แม่เก่งก็ให้ดมออกซิเจนไปด้วยนะคะเผื่อป้องกันไว้นะคะก็คุยกับคุณหมอคุณหมอว่าให้ดมไปได้ค่ะดมออกซิเจนไปได้แล้วก็ ถ้าป้อนข้าวแล้วเขาดีขึ้นก็ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าเขาอาจจะต่อต้านเรื่อง กินยาแต่กินตอนที่เขากินยาน่ะ เขาขมน้ำลายไหลฟูมมันไหลออกมาเนาะเป็นแบบฟองๆอย่างเงี้ยคือเขาเขาต่อต้านไง ป้อนข้าวทีละสลิงสามซีซีนะคะกินแบบ กินแบบว่าไม่มีบ้วนออกเลยนะคะกินข้าวแล้วกินน้ำเดี๋ยวกินยาหลังอาหารต่อนะลูกนะ คนเก่งของเรา เดี๋ยวสักพักให้นอนนะลูกนะ นอนนะ คนเก่งนะ ก็ก็ค่อยๆดูอาการไปเรื่อยๆนะคะคุณหมอบอกว่าให้สังเกตอาการไปเรื่อยนะคะวิเศษเนี่ยไม่ได้หายเด็ดขาดนะคะไม่ได้หายขาดนะคะคือเขายังยังมีอาการอยู่นะแต่ว่าคุณหมอให้กลับบ้านได้นะคะ ไหน <laughs> จะหม่ำข้าวอ่ะฮะอยากหม่ำข้าวอีกอ่ะฮะอยากหม่ำไหม หม่ำไหม <laughs> เอ๊เดี๋ยวก็ได้หม่ำนะลูกนะ เดี๋ยวก็ได้หม่ำอีกสองชั่วโมงครั้งหนึ่งหม่ำเยอะๆไม่ได้นะลูกนะคุณหมอบอกว่าต้องค่อยๆหม่ำนะครับลูก ค่อยๆหม่ำนะครับ หม่ำทีเดียวเยอะๆไม่ได้นะครับลูก รู้ไหมคนเก่งของแม่รู้ไหมครับลูก คนเก่งครับ เปิดแอร์ให้นอนนะคะ เพราะว่าแม่เกียงกลัวว่าลูกจะร้อนให้ลูกนอนแอร์ นะคะ คนเก่งของแม่รู้ไหมครับลูก แม่รักลูกมากนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็รักลูกมากครับทำจมูกฟุดฟัดฟุดฟัด <laughs> ดม <laughs> ดมถ้วยถ้วยตรงนี้ตรงนี้มีถ้วย ใส่ ไอ้ป้อนยา อะไรกันเด็กๆข้าวตังข้าวต้ม แม่ไฝโอ้ยใครจะให้แม่ทำความสะอาดได้เนี่ยฮะ เต็มไปหมดเลย ข้าวสุกนอนสบายใจสมชาย ข้าวปั้น ใบบุญจ๋า ใครช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยฮะฮะรกมากเลยใครใครจะช่วยบ้าง โอ้ย ไปดูข้างในหน่อย ชิต้าลงมาชิต้าลงมาต้าลงมาลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ซัมซ่า วันนี้มีอะไรฟ้องลูกวันนี้มีอะไรฟ้องหืม วันนี้มีอะไรฟ้อง มีอะไรฟ้องแม่ ฮะ มีอะไรฟ้องแม่ครับ น้องมาหาน้องมาหา โอ้ยวิ่งมาเต็มเลยลูก เห็นแม่มาไม่ได้เลยดูนะตามมาเต็มกันเลยนะคะแม่อยู่ตรงไหนลูกจะมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ แม่มาตรงไหนไม่ได้เลยลูกมากันล้อมรอบไปหมดเนี่ยดูนะตัวเล็กตัวน้อยนะคะรู้ว่าแม่รัก ตัวเล็กตัวน้อยวิ่งมากันเต็มเลยลูกเอ้ย ลูกเอ้ย อืม พวกหนูมีแค่แม่ใช่ไหมลูก พวกหนูไม่มีใครพวกหนูมีแค่แม่ของหนู ใช่ไหมคะอือพวกหนูมีแค่แม่ ใช่ไหมลูกใช่ไหมซัมซ่าใช่ไหมครับลูก พวกหนูมีแค่แม่ใช่ไหม พวกหนูคงไม่รู้หรอกเนาะว่า คนกำลังกลั่นแกล้งแม่กันเยอะแยะมากมายเลยนะลูก พวกหนูรู้ไม่รู้หรอกเนาะ แม่ก็จะไม่หวั่นไหวนะลูกเนาะเพราะว่า ชีวิตแม่มีแต่พวกหนูเท่านั้น ใครทำอะไรก็ช่างเขาเถอะนะลูกเนาะ แม่ก็จะดูแลพวกหนูให้ดีนะลูกนะ เอฟ ซี แม่เข้าใจมากที่สุด เอฟ ซี ที่เขาติดตามแม่เขาเข้าใจแม่มากที่สุดนะลูกเนาะ คนเก่งของแม่ ทั้งหลาย เด็กๆทั้งหลาย คนเลี้ยงแมวไม่ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยนะคะเหนื่อยนะ เขาต้องเสียสละทุกสิ่งอย่างนะคะ แม่เกียงเองวันๆอยู่แต่กับลูกทั้งวันดูแลลูกตลอดไม่เคยได้ มีเวลาส่วนตัวทำอะไรนะคะเพราะว่า จะดูแลลูกบ้านทั้งหลังเนี่ยคือยกให้ลูกเนาะเราต้องทำความสะอาดให้เขา อยู่ในช่วงแต่ว่าช่วงวิเศษไม่ค่อยสบายเนี่ย แม่เกียงก็เดินทางบ่อยเนาะอาจจะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมากเท่าไหร่ ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ ทำตลอดแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็ อาจจะถูวันเว้นวัน หรือสองวันถูทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ค่อนข้างจะ เหนื่อยพอสมควรเดินทางนะคะ ก็ตอนนี้ก็ภาวนาขอให้วิเศษดีวันดีคืนนะคะ ก็วันที่สี่หมอนัดนะคะ ก็ ก็เดี๋ยวก็ไปตามหมอนัดทุกครั้งนะคะ ก็เมื่อเช้านี้ป้อนยา ป้อนยาก็อาจจะมีต่อต้านบ้าง หมอโทรคุยกับหมอหมอบอกว่าเขาอาจจะขม ขมยาแล้วก็ทำให้เขาต่อต้านแล้วหายใจแรงขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็เมื่อคืนก็ไม่มีอะไร เมื่อคืนก็ นอนจับมือกันนะคะ กับวิเศษเนาะ นี่ก็พอป้อนยาเมื่อเช้า เพราะว่าต้องมียาก่อนอาหารไง ยาเยอะมากๆนะคะ ยาพิเศษเยอะมาก เยอะมากๆเลย ตั้งเกือบสิบอย่างอะ ยาพิเศษอะ ต้องให้เขากินยาตามที่หมอให้มานะคะ ดูแม่ลูกเขา ชีวิตน้อยๆ ที่อยู่ในป่า ชีวิตน้อยๆที่อยู่ในป่า เขาได้มาอยู่บ้านที่อบอุ่น แม้แต่ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ แม่เดินไปไหนนี่วิ่งตามกันเป็นแถวเลยนะคะ ช่วงนี้ใบบุญร้องใบบุญร้องใบบุญกำลังติดติดหนุ่ม นานๆจะร้องสักทีนะคะใบบุญอ่ะเขาจะไม่ร้องบ่อยนะ นาน นานมากกว่าเขาจะร้องนะคะ แต่ใบบุญทำหมันไม่ได้นะ คุณหมอไม่ให้ทำนะคะ ที่บ้านแม่นะคะ คนที่ทำหมันไม่ได้เนี่ย แม่เคียงก็ต้องทำหมันตัวผู้นะคะ แม่เคียงก็ทำหมันสแตมไปนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะพลาดนะคะ กินนมกัน <laughs> กินนมกันอร่อยอร่อยเลย ดู พอแม่มามุมนี้ ก็มาตามกันอีก ไปมุมไหนนี่คือเดินไปตรงไหนนี่คือลูกๆนี่จะตามกันเป็นขบวน ดอกแก้วว่าไงลูก สตรองเฮชิต้า ชิต้าไม่โดดลูก เดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้ก่อนค่อยโดดนะ เดี๋ยวแม่รู้แล้วแหละ ถ้าแม่ตัดเล็บชีต้าน่ะ แม่ต้องเอาให้เขาชีต้าใส่คอล่า ต้องให้ชีต้าใส่คอล่าเพราะชีต้ากัด กัดแม่ ชีต้ากระโดดขึ้นไหล่แม่เนี่ย แม่ไหล่แม่เป็นแผลหมดลูก เพราะเขาจะชอบกระโดดขี่คอแม่นะคะ ชีต้า ชอบโดดขี่คอ แม่เดินไปไหน ลูกๆก็ตามไปหมดเลยนะคะ ใหม่ๆจะไปไหน ยังไม่ออกไปลูก ไม่ให้ออกไปลูก ยังไม่ออกนะ กินน้ำกันอร่อยเลย กินน้ำกันอร่อยเลย นอนกันอ้วนท้วนสมบูรณ์ นอนกัน อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วนมากเลยดูดูเขาน่ะ ดูเขาน่ะ แตงกวาอ้วนมาก ดอกแก้ว ใหม่ๆตรงนี้ไปก่อนนะลูก ไม่ต้องออกไป ให้อยู่ตรงนี้ก่อนลูก ตรงนี้ก่อนไม่ต้องออกไปนะ ไอ้อ้วน <laughs> ไอ้อ้วน อ้วนขึ้นเห็นได้ชัดเลยอ่ะ อ้วนอ่ะ เอ้อ้วนขึ้นเห็นได้ชัดเลย แค่นี้ก่อนนะครับ บอกก่อน แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ